คุณค่าของชีวิตอยู่ที่การมีสติ รู้สึกตัวอยู่กับกายและใจ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องคุณค่าของชีวิต อยู่ที่การมีสติ รู้สึกตัวอยู่กับกายและใจ หลายครั้งเรามักจะมองหาคุณค่าของชีวิตจากสิ่งภายนอก เช่น การงานที่ประสบความสำเร็จ เงินทองที่หามาได้ หรือการยอมรับจากผู้คนรอบตัว แต่หากเราลองหยุดและมองลึกเข้าไปจริง ๆ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าที่แท้จริง คือการที่เรามีสติ รู้ตัวอยู่กับกายและใจของเราเอง ทำไมสติถึงเป็นคุณค่าของชีวิต เพราะถ้าเราขาดสติ เราจะใช้ชีวิตไปด้วยความเคยชิน ถูกความคิด ความรู้สึก และสิ่งรอบตัวพาไป เหมือนเรานั่งเรือในกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แล้วปล่อยให้มันพัดพาไปโดยไม่จับหางเสือ แต่ถ้าเรามีสติ เราจะเหมือนคนจับหางเสือมั่นๆ ต่อให้กระแสน้ำแรง เราก็ยังรู้ทิศทางที่จะไป วิธีการมีสติอยู่กับกาย เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดคือกาย เพราะกายอยู่กับเราเสมอ เมื่อเดินก็รู้ว่ากำลังเดิน ก้าวเท้าออกมา แล้วสังเกตสัมผัสของเท้าที่แตะพื้น เมื่อหายใจก็รู้ว่าหายใจอยู่ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ เวลาล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ หรือแม้กระทั่งตอนกินข้าว ก็ทำด้วยการรู้สึกตัว การรู้สึกตัวอยู่กับกายแบบนี้ จะทำให้เราไม่เผลอหลงไปกับความคิดฟุ้งซ่าน วิธีการรู้ทันความคิด ความคิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา บางทีก็เป็นเรื่องอดีต บางทีก็อนาคต บางทีก็ทำให้เรากังวลหรือทุกข์ใจ วิธีการคือไม่ต้องห้ามความคิด แต่ให้รู้ทัน เช่น เมื่อมีความคิดขึ้นมา รู้ว่านี่คือความคิด ถ้าคิดแล้วเครียด รู้ว่านี่คือความเครียด ถ้าคิดแล้วเพลิน รู้ว่านี่คือความเพลิน แค่รู้เฉยๆ ไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปผลักไส แล้วกลับมาอยู่กับกาย เช่น ลมหายใจหรือการเคลื่อนไหว การสร้างคุณค่าให้ชีวิตด้วยสติ เมื่อเรามีสติอยู่กับกายและใจ เราจะเห็นชัดว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรและดับไปอย่างไร เราจะไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่วคราว เช่นโกรธก็รู้ว่าโกรธ แต่ไม่เผลอไปด่าคนอื่น เศร้าก็รู้ว่าเศร้า แต่ไม่จมอยู่กับมันนาน สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจเรามีอิสระมากขึ้น และที่สำคัญ การมีสติทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่แท้จริง เวลากินข้าว เราจะซาบซึ้งกับรสชาติอาหาร เวลาคุยกับใคร เราจะตั้งใจฟังเขาจริง ๆ เวลาทำงาน เราจะทำได้เต็มที่โดยไม่ฟุ้งซ่าน นี่คือคุณค่าที่เงินทองซื้อไม่ได้ แต่เราสร้างเองได้ด้วยการมีสติ ตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่าเรานั่งดื่มกาแฟสักแก้ว ถ้าไม่มีสติ เราอาจดื่มไปพร้อมกับคิดเรื่องงาน คิดเรื่องปัญหา ไม่ได้ลิ้มรสกาแฟเลย แต่ถ้าเรามีสติแค่ยกถ้วยขึ้นมา รู้ว่ามือกำลังยก สูดกลิ่นกาแฟ รู้สึกถึงความหอม จิบเข้าไปช้าๆ ลิ้นรับรสความขมและกลมกล่อม เราจะเห็นว่าแค่กาแฟแก้วเดียว ก็ให้ความสุขได้มากมาย นี่แหละ คือคุณค่าของชีวิตที่เกิดจากการมีสติอยู่กับกายและใจ